สวัสดีค่ะที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็เราก็จะมาให้ดูแกลเลอรี่ของเรานะคะ คือแกลเลอรี่ที่เราแคปหน้าจอไว้นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะคะ ที่เราแคปหน้าจอที่เป็นสกุชชี่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ชิ้นแรกจะเป็นคัพเค้ก cinnamon roll นะคะ สีขาวนะ สวยมากนะคะ ชิ้นนี้น่ารักสุดๆนะคะ ที่เราแคปภาพไปนะ คือเราไม่ได้เป็นคนบันทึกเองนะคะ นี่นะคะจะเป็นไอติม cinnamon roll นะคะ น่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยนะคะ cinnamon นี่คือหายากแล้วนะ ที่เป็นพวกตัว cinnamon อะไรประมาณนี้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นอะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรบอกด้วยนะคะ คือเราลืมนะคะ ดูตัวต่อไปนะคะ จะเป็น headband แพนด้านะคะ ที่เห็นจับอยู่นะคะ สีฟ้านะคะ นั่นแหละค่ะ ชิ้นต่อไปเลยค่ะ เป็นอุนจินะคะ อุนจิน่ารักมากนะคะ สีนี้เลยที่จับไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นปังแผ่นทำเองของพี่ไอเดียนะคะ ใครได้ติดตามนะคะ ก็สวยมากนะคะ พี่เขาทำอย่างเหมือนมากเลยนะคะ นี่คือปังแผ่นอาโอยาม่าของพี่เขาทำเองนะคะ สวยมากๆค่ะ หนาด้วยนะคะ ที่เห็นเป็นสีเหลืองเนาะ คือหนานะคะ นี่เขาจะเป็นไอติมที่พี่ไอเดียเขาทำนะคะ คือนมเย็นกับ จะเป็นไอติมนมเย็นกับไอติมเคลือบช็อกโกแลตโดนกัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปเลยดีกว่านะคะ ภาพต่อไปจะเป็นคุกกี้คลิกแคลกนะคะ คือมันหักได้นะคะ หักแล้วมีเสียงเนาะ จะเป็นช็อกโกแลต คุกกี้รสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ ที่ต่อไปนะคะก็คือเป็นที่นอน เป็นที่นอนด้วยนะ ก็เป็นที่นอนหมาป่าฟร็อกนะคะ ก็เป็นแตงโม เราจะเป็นอันนี้เราแคปมาจากเฟซนะคะ ก็เป็นเจ้าหญิงอย่างนี้นะคะ สวยมาก เป็นน้องวัวน่ารักนะคะ เหมือนมิสเตอร์บอบอ มิสเตอร์มอมอเนาะ แตงโมสวยมากๆนะคะ คือหมอนอ่ะเหมือนของพี่เราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปนะคะ อันนี้สวยมากๆนะคะ จะเป็นสีแดงเลย โอ้โห แบบน่ารักมาก อย่างกับเป็นวันวาเลนไทน์อะเนาะ ตัวต่อไปนะคะก็คือจะเป็นภาพเจ้าหญิงน้อยน่ารักนะคะ ไปดูต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นแมว เมียวเมียวแมว แมวจี้เนาะ แมวจี้นะคะ น่ารักมากๆนะคะ ใครเป็นสาวกแมวต้องเก็บภาพนี้ให้ได้นะคะ ดูชิ้นต่อไปเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ตัวต่อไปนะคะ คือสกุชชี่กะโหลกนะคะ มีเสียงกลงขออภัยนะคะ สกุชชี่กะโหลกนะ คือน่ารักมากนะคะ มันนิ่มๆเนาะ ดูชิ้นต่อไปนะคะ เอ้ย ตัวต่อไปก็คือเป็นบันแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้คือบันอะไรนะคะ ใครรู้ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยนะคะ มาดู ภาพต่อไปนะคะ แพนด้าบันคือสวยมากนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นจัมโบ้นิ่ม slow มากๆค่ะ เหมือนแบบเป็นของแท้เลยค่ะ slow แข่งกับไอบูมได้เลยนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ เป็น bun นะคะ นิ่มนะคะ แต่ไม่ slow เท่าไหร่เนาะก็ slow นิดเดียวนะคะ ก็มาดูชิ้น เอ้ย ไปดูภาพต่อไปนะคะ เป็นปังปอลีและคูมานะคะ จะเป็นอันใหญ่กว่าของเรานะคะ ของเราจะเล็กกว่านะคะ ไปดูภาพต่อไปเลยค่ะ เป็นอันนี้จะเป็นพี่พิมพ์นะคะ ก็เป็น cinnamon นะคะ จะเป็นมาการอง cinnamon roll นะคะ เราไปดูภาพต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ทำเองทั้งหมดที่เราแคปมาได้นะคะ จะมีมินิโรยัลซอฟนะคะ ก็ไอติม เอ้ยไม่ใช่ไอติมสายไหมนะคะ ไข่ไก่อิลิกโดนัทพีชนะคะ มาการอง แล้วก็ เป็นปังปอน กบอะไรอะกบฟอกอะนะคะ ก็ไปดูต่อไปเลย นี่นะคะ ก็จะเป็น มือของป้าป้าพานะคะ คือเห็นโลโก้ไหม ตรงนี้นะคะ โลโก้ตรงนี้นะ นี่นะคะจะเป็น แบบนี้เลยคือจิ๋วน่ารักมากนะคะ จะเป็นอะไรนะบัฟเฟิลนะคะไปดูจิตต่อไปนะคะ เป็นมาการองนะคะ <coughs> มาการองนะคะ ก็ไปดูภาพต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลืมแล้วนะคะ แต่เราก็ชอบนะ มันดูน่ารักดีนะคะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ เป็น แพนเค้กของภูนิมารุนะคะ คือเราอยากได้มากนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะคะ เป็นหมาของหมาเฟรนชี่ของ อะไรนะ ของชวานั่นแหละ ของชวานะคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ก็เป็นของภูนิมารุอีกแล้วนะคะ จะเป็นแพนเค้กรสกล้วยนะ อันนี้เราก็อยากได้เหมือนกันนะคะ แต่เราอยากได้บลูเบอร์รี่มากกว่ากล้วยนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ค่ะจะเป็นอะไรนะ ที่เป็นของชวาเนาะ มันจะมีตาโลโก้ชวาอยู่ตรงนี้เนาะ เห็นไหมนั่นแหละค่ะ ขนมปังของชวานะคะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ เป็นสับปะรดนะคะ พายแอปเปิลนะคะ จะเป็นของ ไอบลูมนะคะ PPAP อะเนาะ ภาพต่อไปนะคะ จะเป็นแอปเปิลเพนนะคะแอปเปิลนะคะ ก็จะรู้สึกว่าจะสับปะรดจะแพงกว่านะคะ ก็ดูราคาตรงนี้นะคะ นี่นะ720นะคะ ก็ไปดูอันนี้นะคะ 600เองนะคะ คือสับปะรดแพงกว่านะคะ คือทำไม แต่อันเนี้ยสโลนะ สโลมากกว่าสับปะรดอีกนะคะ คือสับปะรดก็หอมนะ ก็ไปดูตัวต่อไปเลยกว่านะคะ ไม่พูดพร่ำเพรื่อนะคะ ก็ ปังของ iBloom นะคะ iBloom ใช่ปะของ iBloom เนาะ นั่นแหละ ไปดูตัวต่อไปนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ของ iBloom นะคะลิขสิทธิ์แท้เนาะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ ราคาก็นี่นะ นี่เลย 1,092 บาทนะคะ คือแพงมาก แค่นี้เองนะคะ คือแพงมากนะคะ เพราะมันแรหายากมากนะคะ ไปดูต่อไปเลย ว้าว เป็น 600 บาทนะคะ เป็นส้มของ iBloom รุ่นใหม่นะคะ คือแพ็กเกจอลังการมากนะคะ ไปดูภาพต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเนาะ ก็จะเป็นสกุชชี่ ปลาวาฬปะปลาวาฬบิงซู เหมือนเป็นปลาวาฬบิงซูนะคะ ก็ผิดก็ขออภัยนะคะ ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ Baby Bear สีชมพูนะคะ ของ iBloom เนาะ Baby Bear สีฟ้านะคะของ iBloom แตงโมของ ชวากับปาปะพาร่วมกันนะคะ ก็เป็นสกุชชี่ไม่แท้นะคะ จะเป็นไอติมอ้วนเหมือนของเรานะคะ ไปดูภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบันเต่าทองน่ารักมากนะคะ เป็น ร้านนานาช็อปนะคะ จะเป็นเค้กของอิริกนะคะ น่ารักมาก เป็น ปอมปอมแฮมสเตอร์ของ iBloom นะคะ คือสีชมพูหลับตานะคะ ขนาด7เซนติเมตรนะคะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ เป็นแพนด้าบันราคา 20 บาทนะคะดูตัวต่อไปนะคะ เป็น ไอติมโคนหมี อะไรนะ มันเรียกอะไรอะราดช็อกโกแลตนะคะ ก็จะเป็น นี่เลยของอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราไม่รู้จักเนาะ ก็ไปดูตัวต่อไปนะคะ เป็น ไอติมคิตตี้นั่นแหละ สวยมากนะคะ น่ารักมาก มีแท็กนะ ก็คืออันนี้จะเป็นซูเปอร์จัมโบ้สตรอเบอรี่ของภูนิมารุนะคะ มีภาพลิงก์อยู่ตรงนี้จริงๆนะ คะ ก็คือเป็นสีมุกนะคะ มาดูภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ของภูนิมารุอีกนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่จุ่มสตรอเบอรี่นะคะ คือ choc chip อะเนาะ choc chip สตรอเบอรี่นะคะ ก็ไปดูภาพต่อไปนะคะ ก็คือพีชของ iBloom นะคะ เป็นสีมุกน่ารักมากนะคะ แต่เราอยากได้สีชมพูมากกว่าสีนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ เป็น แพนเค้กของอะไรไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้จักค่ะมาดูตัวต่อไปนะคะ คลิปนี้อาจจะยืดยาวนะคะ เพราะเราบันทึกไว้หลายอันนะคะ ก็เป็นแอปเปิลของอะไร ที่ใครรู้นะคะ แบรนด์ทุกอย่างนะคะ ก็มาคอมเมนต์ได้นะ คือในนี้จะเป็นสกุชชี่แท้กับสกุชชี่ไม่แท้นะคะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ครัวซองของอีริกนะคะอีริกเนาะไปดูตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ของ คีบุเป็นขนมปังคีบุนะคะตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพีชก็สีเหมือนเดิมนะคะ ก็ไปผ่านไปนะคะ เป็นขาไก่อีริกนะคะ คือซองมันแคบมากค่ะ เวลาใส่ก็ใส่ยากเนาะแพ็กเกจคือแพ็กเกจถ้าใครใส่แบบรีบร้อนนะคะ จะขาดเลยนะ ก็จะไปดูต่อไปนะคะ เป็นอ๋อ อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หนู น่ารัก ของแบรนด์อะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปค้นหาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปค้นหาหรือกันเนาะไปค้นหาทีหลังนะคะ จากถ่ายคลิปเสร็จเนาะ ก็ไปดู ที่จะเป็นบันเมลอนของประเทศจีนหรือเปล่านะคะ คือดูแพ็กเกจนะคะ ดูแพ็กเกจจะเป็นจีนหมดเลยนะคะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบันอีโมจิน่ารักมากๆนะคะ ดูตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอ๋อ จะเป็นแยมโรหมีนะคะ เป็น รีแลคคูมะเฮดบันรีแลคมานะคะ ก็กล้วยค่ะ คิกแครกค่ะ แล้วก็โรดิโทสค่ะ โบคิตตี้ค่ะ เค้กรสส้มค่ะ กล้วยของ ซันชิยูแรนค่ะ ปังแผ่นของซันชิยูแรนค่ะ ปังแผ่นของซันชิยูแรนค่ะ รองเท้าคาบิไม่แท้ค่ะ ปังปองคาบิไม่แท้ค่ะ ปังไม่แท้ค่ะ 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 บิกกิตไม่แท้ค่ะ บิกกิตไม่แท้ค่ะ ปอมปอมโปลินไม่แท้ค่ะ กีตาร์ไม่แท้ค่ะ กล้วยไม่แท้ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ไม่แท้ค่ะ แก้วกาแฟไม่แท้ค่ะ สตรอเบอรี่ไม่แท้ค่ะ ยังจ้า เฮดบันลิงไม่แท้ค่ะ ปลาวาฬไม่แท้ค่ะ ปังยาวไม่แท้ค่ะ ซาลาเปาไม่แท้ค่ะ บันไม่แท้ค่ะซาลาเปาไม่แท้ค่ะ ปังเนยสดไม่แท้ค่ะ มะม่วงไม่แท้ค่ะ ลูกแพรไม่แท้ค่ะ บันอีโมจิไม่แท้ค่ะ โรสอะไรนะ อะไรโรสเนี่ยแหละนะคะ ไม่แท้นะคะ ปังไม่แท้นะ อันนี้ไปแล้วนะคะ คือ อันนี้จะเป็นหน้าอะไรสักอย่างนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ เป็นบันอิโมจิอย่างนี้ เป็นปังแผ่นนะคะ เป็น แซนด์วิชเล็กนะคะ กับบันโดนกัดนะคะ จะเป็นข้าวโพดแท้อีริกนะคะ ทั้งสองนะ แล้วก็จะเป็น ลูกอมลายวัวนะคะ แล้วก็จะเป็น แท้นะคะ อันนี้จะเป็นของอีริกนะคะ ก็จะเป็น นี่นะ อันนี้ก็คือผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วเนาะ ก็มีแค่นี้นะคะ หมดแล้ว ก็ เยอะพอสมควรนะคะ นี่นะ เยอะมากนะ คือเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูดีๆนะคะ มีเสียงลมรบกวนก็ขออภัยนะคะ เพราะเราเปิดพัดลมอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วช่องที่บอกไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย